เสียงฝนโอกอยู่นี่ แห้งแล้วพายุเข้าพี่น้องพายุเข้าอีกแล้ว พายุเข้า พายุเข้าอีกแล้วแห้งเติบเนาะ ตกอีกแล้วไปมากก็ลำบากเลย ก็ถือว่าแห้งอยู่แต่ก็บ่ล้นเนาะ พายุเข้ามาเป็นบดเป็นบดก็ใกล้สิเต็มกระถางแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ผู้มืดขึ้นมาอีกแล้วทั้งเหนือผู้ จักมือเด้มันสิเศร้าตกอีกเนาะฝนตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กับนี้กับฝนก็ตกแห้งแต่เนาะนี่ ก็บ่ได้ตกมาสามสี่มื้อแล้วก็ มาตกอีกมื้อนี้เนาะก็ถือว่าแห้งเติบ กำลังมืดขึ้นมาพ่อแม่พี่น้อง พุ่นก็สิเป็นหมอกฝนเนาะกระโตนขากระโตนอยู่ ถือว่าแห้งเติบเนาะแต่ก็ยังบ่ฮอดชั่วโมง โอ้ทางพุ่นยังมืด ตกอีกแล้วสิไปมายากลำบากอีกแล้วเนาะ ทางก็เปื้อนอีกแหละ มื้อประหัดว่าสิเข้าตลาดไปซื้อเครื่องผลไม้ก็คือสิตกอีกจัง ได้ยินเขาเจ้าข่าวว่าตกฮอดเอ่อเช้าหก เช้าเจ็ดเช้าแปดมา โอ้ทางงัวก็ กินหญ้าเนาะทางเฮาก็หาสิเกี่ยวมาให้มันกินน่ะเหยียบบ่อยู่น่ะ ฝนก็ตกแห้งเติบพ่อแม่พี่น้องแต่ก็บ่แห้งปานใดเนาะแห้งอยู่แต่บ่ล้นเนาะ มันก็ ฝนก็ฮอดเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จนกับปูปลาลงเนาะ ฝนตกให้ปูปลาลงฟ้ารังยังห้องเนาะ ฟ้าทั้งแม่น้อยนะคะลูกหลานกระดิ่งน้ำเซลแข่งฝนอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย ยามปูยามปลาลงเนาะ เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดแล้วเนาะถ้าเป็นเดือนลาวกับเดือนสิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวนี้ เดือนสากลเฮาก็นี่ก็ยังเป็น เดือนเก้าอยู่เนาะ อ้ามืดพอมืดพ่อแม่พี่น้องเลยเบิ่งนี่ นี่ก็สิเป็นมืดฝนพู ก็แห้งอยู่แต่ก็บ่ล้นเนาะพายุเข้าก็มันมาเป็นบดเป็นบด ทางใต้ก็สิแม่นมืดฝนนี่แหละ เบิร์นมาเฮ้อก็แม่น มันพุดมันประหัดกับห่อกระต้ม มันสุกกะลุกตักหวาดหยาดน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย ใกล้สิฮอดวันศีลกันเนาะ ผ้าผลกระตกให้ปูปลาลงเนาะยามปูปลาลงเดี๋ยวนี้ ถ้ารังห้องหึ่งกับปูปลาก็ ลงแหละ ก็ถือว่าแห้งอยู่แต่บนน่ะ กระทังกระพุ้ยไงก็เกือบเต็มพ่อแม่พี่น้องเลย ป้าพ่อแม่พี่น้องมึงแน่มืดพ้นนั้น มืดใหญ่เป็นกำลังการเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ ตกอยู่วันนี้ก็น้ำสิมาอีกเลยเนาะเจนอนหน้าเผาปูเผาปลาเอาปูปลายามตรงอย่างนี้แหละ ผู้ความมืด ป้ามืดผมอ้อมเลยกินนี่ก็แห้งน้ำใส่ น้ำใส่ทางก็จนไหลลงพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ถือว่าแห้งเติบเนาะแต่บรุนผู้มืดมาอีกแล้วผู้ สิตกหนักอีกบัดนี้สิจักมือเด้บัดนี้เนาะ ตอนนี้กำลัง มืดผลสโก้โก้ขึ้นมาพ่อแม่พี่น้อง เป็นแต่ญาติเนาะพายุเข้าป้าเตอฝนตกช่วงนั่นก็ เสาไฟฟ้าแข่งกันจนหักพ่อแม่พี่น้องเลยทั้งทั้งบ้านสะดวงกันเนาะ หลังคานี่ถึกไปเป็นลัง มันถึกแปลวพายุเข้าเนาะ แต่มีกับสิพายุอย่างนี้บางแน่นี่งูนบักใหญ่นี่ ตอนนี้ก็บ้านเฮาที่ลาวกับฝนก็ตกพ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านอื่นก็ตกบ่เนาะทางบ้านสะดวงตอนนี้ก็ฝนก็ตกแห้งเติบเนาะแต่ก็บ่รุน โหมืดขึ้นมาอีกแล้ว ตอนแรกก็สิตกอีกแล้วนี่ ก็สิฮอดตอนแรกนี่บ่เนาะ เพราะมันก็แห้งอยู่น้ำจนไหลหนทางพุ่นพ่อแม่พี่น้องเลย ว้ามืดแต่ย่านยังไงโก้อยู่ ทางใต้เนาะทางนี้กันเนาะ งูนผลบักใหญ่เลยนี่ เลยตอนนี้ก็งูนมีดไหลลงใต้พ่อแม่พี่น้องเลยผลก็อวยแล้วเนาะอวยเมื่อแล้ว งูนมีดไหลลงใต้ได้ให้ยิน ทั้งได้ยินสะดวกก็ได้ยินทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เฒ่าเนาะสบายงูนมีดไหลขึ้นเทิงนั่นผลยังยังอยู่ตอนนี้ก็งูนมีดไหลลงใต้เนาะมันก็สิกลับเมื่อบ้านเมื่อซองมันแล้วเนาะฮอดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง มันก็งูนมีดไหลลงใต้เนาะ ตอนนี้ก็งูนมีดไหลลงใต้นี่ เป้าไปแต่ญาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมืดผลตอนนี้มึงเนี่ย งูนบักใหญ่มันใหญ่เนาะ ใกล้สิเบิดผลแล้วปูปลากะอวยลงไปเด้ ไปมีต้นมีดีมีตรงก็ซ้ำที่เอาเนาะปูปลาน้ำเนาะ มันแห้งกะน้ำมากพ่อแม่พี่น้องเลยนอนให้นอนนาเอาปูเอาปลา โอ้ทั้งมีตู้เพิ่นกะหาน้ำ <laughs> โอ้ยน้ำกินบ่ ไว้น้ำกินเนาะน้ำผลแม่นนั่นแหละ ไว้กินทั้งมีตู้เพิ่นกะหามน้ำผลพ่อแม่พี่น้องเลย งูนมีกะไหลลงใต้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะสิเบิดผ้าเบิดผลเลยเนาะ งูนมีดกะไหลลงใต้เลย ไอ้ยินเฒ่าผู้เฒ่าแก่เพิ่นว่างูนมีดหน่วยลงใต้แม่นผลใกล้สิเบิด ทางสะดวกก็ยินผู้ใหญ่เพิ่นเว้าเนาะเฒ่าแก่เพิ่นเว้านี่แหละ โอ้ทางงัวก็กินหญ้าแข้งพลเปียกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่มีบอนเลี้ยงบอนบ่มีเลิศมีหยังเนาะแต่แต่ละมื้อก็เกี่ยวหญ้านี่แหละสะดวงก็สะดวงก็แข้งผลมาไปเอาหญ้าพร้อมค่ะสาวดวงคิดว่าก็มืดผลอยู่คิดว่ามันสิบ่ตกมาไวป่านนี้เนาะก็ได้เกี่ยวเผาเกี่ยวมาก็แข้งผลมาเลย เหยียบกินน้ำเนาะ เหยียบใช้กับขี้ตมเลยทางงัวกะ ป้ามืดแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องเลย ผู้ทางงัวกับเบ็ดมาหาใส่เลย ตกวันนี้น้ำมากไม่ง่ายได้นี่ฉันจะเอาปูเอาปลาเผยมีโต้งยังกะ โอ้มาอีกแล้วเสียงผลมาอีกเด้อ เลยตอนนี้กำลังที่หนึ่งเข่าพ่อแม่พี่น้องเลย กะฝนตกกะอยากยากลำบากแน่เนาะ โอ้สร้างลานสะดวกกระดิ่นน้ำผลอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย กระเฮงมาเป็นบางบดเนาะ พายุเข่าลาวแล้ว แห้งมาเป็นบางบด โหทางด้านนั้นกระดิ่นน้ำอยู่ แห้งมาเป็นบดพ่อแม่พี่น้องเลย